ตามหาเด็กน้อยมาแจกขนมค่ะ มามามาเร็วๆ อ้าวสวัสดีค่ะ อืม น้องนิว อ๋อสวัสดีค่ะอืมให้น้องนิว ไอ้ขวัญล่ะ
อุ้ยได้ช็อกโกแลตด้วย จริงๆไม่ได้ช็อกโกแลต
ไม่ใช่เหรอ ไม่ได้เหรอ อ่านี่ เปลี่ยนใหม่ก็ได้ มัน เอออ่ะ
เย้
อืมช็อกโกแลต เห็นนะยัง
ชิงลืมไว้
ไอ้น้องนิวล่ะ อยู่บ้านบ่ ใช่โอ้ยไอ้ขวัญน่ะ
ขวัญ
มันเอ็ดหยัง
ขวัญอยากกินน้ำอ่ะ
โอ้ยนอ อืมสวัสดีค่ะ
พี่ขวัญ โอ้ตายแล้วเด้อเขาเอิ้นว่า
พี่พี่ผมกินน้ำหน่อย
อืมหิวน้ำทันทีเลยมาบ้านยาย อุ้ยบอกมาขนม เอาเอาไปผูเอาไปกินอิ่มยังไปยืนแถวไป นะไปยืนแถว อืม ไอ้นั่นไอ้บักลุกลิกมา อ๋ออุ้ยโทษโทษบุกลุกลิกพร้อมเด้อให้น้องพร้อม อืมอ่ะ ไอ้บักอันนั้นนะการ์ด การ์ดกับอันเนี้ยอ่าอ่ะ โอเค เบิดแล้วบ่ ลูกดิกอ่ะ
ปะ ค่ะ
ลูกดิก
เอาแล้ว
อันนั้นเอายัง
เอาแล้ว
เออ หมดเข้าก่อน
หนูล่ะ
เรืออันเดียว
หนูล่ะ
เรืออันเดียวเอาเอาดิเดี๋ยวจะไปให้มังกรด้วย
ขอบคุณค่ะ
มังกร หมดพอดี
เห็นเด็กๆอยากกินเด็กๆอยากกินเหมือนกันนะ
อืม
อ๋อหมดยาก
ก็หมดนั่นแหละผ้าแจกของอันนั้น ไอ้คิงมันก็ไม่ยอมนะอยากได้อ่าช็อกโกแลตพะนะ ช็อกโกแลตมันไม่ได้เยอะ
อ๋อ
ไอ้คิงกับไอ้คิงกับอันนั้นไอ้ขวัญ
ขวัญ
คนละห้าชิ้น เดี๋ยวจะไปให้มังกรด้วยมังกรลูกอันนั้นเนาะ
ค่ะ จะขนมนะคะ
เดี๋ยวจะไปให้มังกรเพราะมังกร เอาไปให้ นู่นมังกรไม่รู้ไปอยู่ไหน เด็กๆไปแล้วค่ะได้รับขนมไปหมดแล้ว ค่ะประมาณนี้นะคะ นะ จะแจกขนมให้
ขอบคุณขอบคุณเด้อเพียงเด้อที่เอาขนมมาให้นะ
อ่ะคุณพี่
ตาถาตาถาก็เป็นเด็กได้นี่
ขนม เป็นเด็กหัวล้าน
เออ
อืม
ฟันฟันป่ง
แจกขนมค่ะเออ
ป่งยังไม่ทันครบนี่
พันผง
ฟันไม่ป่งหมดนี่
แน่น้องเพียง ยายไม่ได้ขี้โกงเด้อแจกเด็กชายถาวรละได้ เออ เดี๋ยวก็จะมาแจกแม่บุญรอดค่ะ แจกใกล้จะหมดแล้ว จะไปแจกให้แม่บุญรอด จะเอาขนมไปแจกแม่บุญรอด ไม่ได้ใส่ถุงได้ หอบมาให้เลย เอา ขนม นี่แม่บุญรอด มา ขนม
ขอบคุณค่ะ
เอานั่นมาคั่ว โอเคค่ะ ประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ